เจ้าก็อยากฟังดูมา
โอ้ยอย่างเนาะ
เอาอีหลีเลย
ที่จริงอะสิ ที่จริงอะเบิ่งลายมือแม่นเพราะว่าศึกษามา
เออสิบ่ได้ถ่ายลายมือไปให้เบิ่งว่าซั่น
<laughs> แม่นมาสเตอร์ แรงสูงคือ อุ้ยอันนี้คือหยังนี่ครู
อือหือ
มีด้านหยังนี่บ่แม่นด้านที่แหลกนะบ่ทู แสดงว่าด้านนี้มีไททันนำแม่นบ่ แม่นเขาสิเอาพวก
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดเวียกหยังล่ะ อ๋อโอเคขาย ฟิลขายปิ้งไก่เนาะ
เออ ได้ใส่อั่นผงชูรสหลายจักหน่อยหลายเด้อหัวสิตก
ทำไม
เอาสิอ้ายสิไปอุดหนุนอุดหนุนซุมื้อเด้อแต่อย่าใส่ผงชูรสหลายเพราะว่าย้านหัวโปก
เอาใส่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
เออ หัวสิโปกเอา
โอ้เจ้าเจ้ายังบ่เคยกินฝีมือจีน่าเทื่อใช่ไหม อีหลี
แม่นว่าแต่ว่าเฮ็ดไปเรียนเฮ็ดขนมแล้วก็สิเฮ็ดแซ่บอยู่
กินแล้วเอิ้นโปรเต็กตึ๊งเลยทันที
โอ้ย อืมซั่นนะ
หืม เคย ทำคุกกี้ อือหือ คุกกี้เหรอ ก็กูบ่กล้าเฮ็ดคุกกี้แล้วซั่นนะ กูบ่กล้าเฮ็ดคุกกี้แล้วเฮ็ด
ผมว่าแสดงว่ามันใหม่ตัวนะ
แต่ว่า แต่ว่าจีน่าอั่นเฮ็ดคุกกี้เป็นอันแรกเลยของเบเกอรี่อะ
นะ เฮ้ยเราต้องไปซิมแล้ว บ่ได้ใหม่แม่นบ่
อีหลี อ้ายเคยกินทรายบ่ล่ะ ฟีลนั่นแหละ
เออจริงจัง ว่า ตัวฉันเอา
มันมีตัว เฮ้ย เมื่อกี้มีคน เออไอ้ ได้เปิดอะสิ ไปไปไป
อืมสงสัยกันนะ
เดินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้เล่นอีกคือตามเมื่อกี้ ขอขอเรื่องนะครับ
เฮ้ย
อือฮึ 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 อยู่ไหน
อืมอืม
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอะ
ถึงแล้วถึงแล้วระวังระวัง
ตาย
อืม
ช่วยกันช่วยกัน คนไทยใส่เลย
เดี๋ยวมีปืนเลยเอาปืนเลยดิ
อุ้ยมีสไนนะคะ
I got supplies.
เฮ้ยเอาปืนดีกว่า
ว่าครับ ชื่ออะไร
คนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งคน
อุ้ย อุ้ยมันมีรถเหรออ๋อมีคนเขียน
มุมนี้
อ่ะนี่ไงอีเวนต์อ่ะ พี่ ใช่ครับ ใช่ไหม เออ มีมีเก็บเสียงสไนนะเอาปะ มีใครเล่นสไนไหมเอ่ย ไอก้าก็มี เอา เอาอะ นี่นี่นี่
นี่ได้ปืนแล้วเล่นมา
หืม
สิบกว่านาทียังไม่ได้ปืนครับ
หืม พี่บอยเหรอ ใช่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  รู้จัก รู้จักนานแล้ว
หืม ขายพระ เออเออไหนยิง เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวยิง
นี่มีคนยิงเจ้าหวะไอ้
หนีแล้วขับรถหนีแล้วบ่ยานดอก บ่ยานดอกจะขับรถหนี
เอาจี จะมาฆ่ามันได้นี่
รถดี
I got supplies.
ไอ้ยิงไอ้กู ใช่ค่ะ
ๆโฮมโฮม เออ น้องก็จะไปคนตาเลยใช่ไหมมาชนะตานี้เลยกัน อืม โอ้ยมือ
อืมมัน มัน มีแต่นาแต่บ่ได้ดำ บ่มันบ่ได้มันบ่มีไผดำแล้วพี่
เพราะว่าโอ้
ไหน ใช่ อะไรนะคะ บ้านบ้านไหนคะ มาแล้ว มันน็อกแล้วนะ ตัวที่จีน่ายิง
อืม
เอ็นดู เก่งมาก มันน็อกใช่ไหมคะเมื่อกี้ ใช่ครับ
โอเค
เทรนเนอร์เหรอ <chuckles> ไปเอามาได้ไงวะ
เป็นจริงจริงทุกอย่าง
ถ้าหาแฟนมันง่ายขนาดนั้น
เรื่องง่าย แต่เลือกมันไม่เลือกยาก
อะไรครับ
เห็นไหม
ยังเหรอ <chuckles> เฮ้ย
เป็นเราสีหายากอุ้ยมีผู้ใดเคยโดดลงมาเด้อพี่น้อง
ดูเอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้มึงยิง
อู้ดูระวังฝั่งนู้นฝั่งนู้นระวัง ทีนี้ท่านใดรู้โอ้เรียบร้อย
โอ้โห อีสัตว์เอ้ยสองตัวกูว่า
อยู่เลยสองคนเลย ทูรัดหน้าหลังเลย
สามตัวสามตัวด้วย ไม่ใช่สอง
ทูชุบเลยทู
มึง กูหา
Please recall me.
มัน
นี่ไปซื้อ
Got it.
ขี่รถไปทู
หมาไปก่อน <chuckles> เออนั่นแหละเออ
เราก็คือยากเราเลือกอยู่ผู้ใดเนาะ
มือไม้อ่อน
มีคน
ก็ให้เลือกแหน่ ก็ซาวหกแล้วเนาะ
อืม
อุ๊ย ไม่ใช่ ๆ ๆ ๆ ไม่ใช่สาม
เอาไปเบิ่งอยู่หั่น
ส
ไปเบิ่งอยู่หั่นคือยี่สิบเก้าไปเบิ่งอยู่ในอะไรนะโปรไฟล์นะเขียนไว้ว่ายี่สิบเก้าบ่มี
สามสิบ โพรไฟล์ใดอ้าย <chuckles>
บ่แม่นแล้ว
โอ้โฮ มีอยู่คนเดียว
โอเค
เมื่อกี้ ตี้หนึ่ง ตี้หนึ่ง เหี้ยเกิน มันมาแบบบ่ทันตั้งตัวไง พี่ยิงล้มไปตัวหนึ่ง มีอะไรนะคะ ซีรีส์ มี
หนังหนังซีรีส์
I'm recalling a teammate.
เขาบ่เบิ่งเคยบ่เขาบ่เคยเบิ่งหนังลาว
ที่ที่ ที่ Hannah
Thanks.
จักเทื่อ
แสดง รู้จัก Hannah ไหม Hannah โฟร์อีฟ อะนะ บ่รู้เหรอ
คุ้นๆนะบ่มันมีคนดังอยู่คนหนึ่งผู้หญิงที่เป็นตาแสดง
จีน่าเข้าวงเลยเด้อ
ผู้หญิงแม่นบ่ มีรถแม่นขี่รถนำแหน่เด้อเธอ
<chuckles>
อือฮึ
เคยฟังเพลงลาวไหม
ฟังเออโอ้ยคนสิตายเลยเด้อพี่น้องเอารถมารับนะ
เคยฟังไหม
ไกล
เคยฟังเพลงอะไร
สาวแหล่บ้านนาดังเด้อให้ฟังซุมื้อ
อืม คนไหนวะ
เนาะคนนั้น
อันนั้นคนไทยหรือเปล่า
อืม
คนลาเออใช่หรอ
บ่ดัง รถต๊อกๆก็เด้รถต๊อก
มันมีรถมาเพื่อน อีพวกเฮียนั่นแน่นอนเลย
Help!
เนี่ย ใช่เลยใช่เลย ไปเลย
Search for vehicles.
อืม ลบ จ้ากำลังสิไปหาไอโยอยู่
ๆมีเข้าไซก็ไกล มีหยังเนาะเรื่องสุดท้าย
เฮ้ยมาเร็ว พี่ให้ทันมา ไปเลย
ไปไปไปพี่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  ไปมันมาแล้วมันมาแล้วไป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  วิ่งไปแสนวิ่งไปแสนกดเลยออกขวาออกขวาไปตามถนนไปตามถนนสักได้เลย
โคตรเฮียเลย
ไปทางนี้นี่น่าจะบ่รอด ไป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 สิ วง บุญมีแต่กรรมบัง ไปแล้วเจ้าบ่เหลืออีกเที่ยวหนึ่งค่อยสิตกรถแล้วเร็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 ว
วง
โอ้ยไปคนละทางอีกเรียบร้อยบ่น่ารอด
เลือดเลือดเลือด พี่เลือด
เลือดบ่มีแล้วจะไปผิดทางออกซ้ายออกซ้าย
เอา ตายแล้ว
สามสองหนึ่งตายเรียบร้อย ไปเลยเจ้าไปเลย
Help!
โอ้ยเลือดหาทางสิตาย ไปอย่างไรที่คานไปเนี่ยเอาไปเจอสีห้อนอ่ะ คือแบบว่า เหลือตั้งสามสิบสองคนนะ ที่เขาบอกครบไปซื้อถ้ามีเต้ยมานี่ชนะอีกหนึ่งกับอีกสาม ไปกันเลย ในที่นี้ เข้าวงได้บ่เมื่อกี้ เรียบร้อยครับ น่าจะใช่นะ ปีหน้าคือเขาอันทีมมันที่มัน อยู่หันทีมเก่าบ่ น่าซิเมอร์บ่ อืมคือว่า
ว้าเจ็บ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  อื
ยืนสไนด์ โอ้โห ไม่ใช่มันอยู่บ้าน มันวิ่งอยู่ อยู่ในบ้าน หลังใหญ่ ได้ยินเสียงปั๊บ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 
มีกี่ตัว
ระวังระวังมันอยู่บ้านหลังใหญ่ เราจะวิ่ง เขาจะรอสู้ โอเค
วงบีบ
ดูดูดู
เนาะ
ดูวงต่อไปเลย ผมเยอะผมเยอะนะ
อุ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ซ้ายมือซ้ายมือมาวิ่งมาแล้ว
มีไว อือหือ
มูสองคนมาเลย
มัน
โอ้โห สองคน